สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ มูเฟส by Hug Online กับเราสองคนนะคะ
ครับ
เธอทีมธุสรวังบุญ สวัสดีค่ะ
และกบ พรห์มฐภัท โสรฐีสวัสดีจ้า
เย้ วันนี้นะคะ ใครที่มีคำถามนะคะ เกี่ยวกับเรื่องใด ๆ ก็ตามที่อยากจะรู้แล้วอยากให้อาจารย์กบจับยามให้เพื่อจะตอบได้ทุกคำถามเพียงแค่มีคำถามกับเวลาที่ถามมาก็สามารถตอบได้ไม่ต้องมีวันเดือนปีเกิดนะคะ ก็ส่งมาได้เลยนะคะ
ไม่ต้อง
เอส เอ็ม เอส สี่สองสอง หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด นะคะ สี่สองสอง หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด หรือตอนนี้มีในไลฟ์แล้วใครที่เข้ามาในไลฟ์นะคะแล้วอยากถามในไลฟ์นะคะ ฝากแชร์กันด้วยนะคะ
ครับ
ผ่านทางเพจของนายห้างไทยชัยโย หกสิบแปด นะคะ ก็ฝากแชร์กันไปด้วยนะคะ แชร์กันไปแล้วก็ใครที่อยากจะถามอะไรก็ถามมาได้เลยในไลฟ์ก็ได้หรือว่าใน เอส เอ็ม เอส ก็ได้ ถ้าในไลฟ์ก็พิมพ์มา ถ้าต้องการถามอะไรที่จะเป็นการจับยามก็พิมพ์เวลาที่ถามมาด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่ได้พิมพ์เวลาที่ถามเดี๋ยวจันกบจะจับจากไพ่ซึ่งก็เป็นไพ่ที่ใช้ยามเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าอยากจะดูเบอร์โทรก็บอกวันเดือนอ่าบอกแค่วันเกิด เช่นจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ แล้วก็ เอ็กซ์ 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด บอกแค่เจ็ดตัวหลังก็พอนะคะ
อืม
บ้านเลขที่ทะเบียนรถเลขท้ายบัตรประชาชนได้หมดนะคะ อะไรที่เกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลขก็ถามมาเดี๋ยวเธอจะตอบให้ค่ะ
แล้วถ้าใครที่อยากดูดวงเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับอย่าลืมบอกมาด้วยว่าโสดหรือไม่โสดนะฮะ
อ่าโสดจริงหรือเปล่า
อันนี้สำคัญนะ อันนี้สำคัญเพราะว่าแบบโสดไม่โสดเนี่ยจะมีผลต่อคำทำนายมากเลย
ใช่ใช่ใช่
ต้องบอกมาด้วยนะฮะ
เพราะว่าบางคนน่ะถามมาบอกว่าความรักเป็นยังไงอ่ะมันมีวิธีการแบบคือยามหนึ่งหนึ่งภพเนี่ยมันดูได้หลายหลายอย่างมากเหมือนเลขอะค่ะเลขหนึ่งเลขมันตีความได้หลายอย่างมากเลย
เออ
แต่ถ้าเรารู้ว่าเออบริบทของความรักของคุณเป็นยังไงเนี่ยมันจะชัดขึ้นเช่นคบอยู่สองคนคนที่หนึ่งกับคนที่สองคนไหนดีอะไรอย่างเงี้ยที่เราควรจะคบเขาต่อประมาณนี้ถ้าต้องต้องตัดสินใจเลิกอะไรประมาณนี้นะ
เออ ขอขอขอชัดๆขอชัดๆนะฮะไอ้ประเภทความรักเป็นไงการเงินเป็นไงการงานเป็นไงไม่ต้องถามนะฮะ
อ่า โอ้โห เข้ามากันวันนี้มาทักทายกันเยอะเลยนะ สวัสดีคุณแอมนะคะ
ครับ
คุณแอมซ่าซ่านะคะ คุณน้องกวาง คุณนางมันซีคอนนะคะ คุณสุภาพรแพนวันพุธ
อ่า อ่า
พร้อมเสี่ยงโชคพรุ่งนี้ เออ
เฮ้ยมันต้องเตรียมมานานแล้วเรื่องเสี่ยงโชคอ่ะ
เอ่อ อ่าคุณสุมาลีโตสกุลนะคะ
เออ
แล้วก็
ครับ
ก็ที่เขาบอกไง บอกว่า สิบสี่ พฤษภาเป็นวันอนาคตของชาติ แต่วันที่ สิบหก พฤษภาเป็นวันอนาคตของฉัน
เออ นะฮะ
มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ขอให้โชคดีกับทุกคนเลยก็แล้วกัน
อ่ะมาดูกันดวงการเงินใครที่เข้ามาแล้วนะคะพิมพ์มาหน่อยพิมพ์มาในไลฟ์นะคะว่าเกิดวันอะไรพุธ แบบคุณสุภาพรแพนนี่หรือเปล่านะคะหรือว่าเป็นวันจันทร์อังคารพิมพ์มาได้เลยนะคะเดี๋ยวจะดูให้เป็นดวงการเงินรายสัปดาห์ค่ะ
พูดถึงเรื่องดวงการเงินนี่นะ
อือหือ
ใครที่แบบว่ากำลังลุ้นอยู่อะว่าแบบวันวันที่สิบหกที่จะถึงเนี่ย
พรุ่งนี้
จะจะถูกหรือไม่ถูกอะ
ค่ะ
เรามาดูกันที่ดวงการเงินนี่ก็พอจะบอกได้นะ
เป็นลางๆเดี๋ยวพฤหัสขอลุ้นก่อนว่าถ้าเกิดว่ามีแววว่าจะได้ได้เงินแบบเป็นลาภลอยก็จะค่อยไปซื้อแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ซื้อเพราะว่าซื้อไปก็ไม่ถูก
อ่าก็พอจะบอกได้นะครับ อ่า เอาลาบหมูไปก่อน
อ่าลาบเนื้อก็อร่อยนะ
ลาบไก่ก็ดี
เออใส่ขมนิดนึงนี่แม่ข้าวเหนียวจิ้มเลยพอแล้ว <laughs> ยังหิวหิวอยู่
อ้าวมา
มาเริ่มจากวันอาทิตย์ก่อนมีใครวันอาทิตย์ไหมคะ
ดวงการเงินของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะฮะตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันเสาร์เราจะมาดูกันว่าสัปดาห์นี้การเงินของคุณจะเป็นอย่างไรนะครับเริ่มต้นจากวันอาทิตย์กันก่อนนะฮะ
อืม
ดวงการเงินของคนที่เกิดวันอาทิตย์ ปุตตะอริกะดุมพะ
ว้าว
ถ้ามีอริโผล่ขึ้นมาเนี่ยแสดงว่า มันจะต้องมีเรื่องของภาระหนี้สินเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับหรือว่าจะมีคนเข้ามาช่วยใช้เงินนะฮะ
อือหือ อืม
แต่กระดุมพระปิดท้ายนี่ก็ถือว่าโอเค ยังไม่ได้แย่เท่าไหร่
ค่ะ
ยังไม่ได้แย่เท่าไหร่ถือว่ายังพอไปได้
อือหือ
นะครับดวงการเงินของคนที่เกิดวันอาทิตย์จัดว่าพอไปไหวครับ
นี่คุณแอมซาซ่าบอกว่าวันอาทิตย์ค่ะคุณคอลเม็กซ์ไบเบิลโอ้โหชื่อแต่ละคนทำไมตั้งชื่อยากอย่างนี้นะคุณคอลเม็กซ์ก็วันอาทิตย์ค่ะอ่ะรอดูรอดูนะ
ครับ ครับผม อริหกนี่อาจจะจ่ายเงินในเรื่องที่เกี่ยวกับความสนุกสนานบันเทิงนะครับ
ไปท่องไปเที่ยวการกินดื่มอะไรอย่างนี้
คุณอาจจะมีเรื่องของการท่องเที่ยวการสังสรรค์หรืออะไรเข้ามาก็แล้วแต่
อือฮึ
ภายในสัปดาห์นี้นะฮะ
โอ้
อ่ะต่อไปคนที่เกิดวันจันทร์เป็นอย่างไรบ้างมาดูกันหน่อย
ใครวันจันทร์บ้างพิมพ์มาให้หน่อยวันนี้รู้สึกคนเข้ามาดูกันเยอะนะคะก็พิมพ์เข้ามาเลยค่ะอยากถามอะไรถามได้เลยเรื่องดวงเรื่องอะไรถามได้หมดจริง
การเงินของคนที่เกิดวันจันทร์นี่นะ
อืม
ถ้าเกิดที่ผ่านมามันดูแบบซบเซาเหลือเกินมันดูแบบฝืดเหลือเกิน
ค่ะ อ่าฮะ
มันดูแบบไม่คล่องตัวเท่าไหร่
ค่ะ
สัปดาห์นี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยครับ
อ่า
ปัตตนิลาภะปัตตนิเลยฮะ
ว้าว
ลาภะเนี่ยมีแววจะได้โชคได้ลาภนะครับ
อ่า
คนที่เกิดวันจันทร์แล้ว ซื้อลอตเตอรี่ไว้
อ่าลุ้น
ไม่แน่นะครับคุณไม่แน่นะฮะ
อ่า
อาจจะมีลาภะเกิดขึ้นได้นะฮะในงวดนี้
อ่าลาภะก็คือโชคลาภ
คนที่ค้าขายหรือทำธุรกิจนะครับ
ค่ะ
ลูกค้าก็จะให้การอุดหนุนเป็นการดีเลยครับในสัปดาห์นี้ครับ
ว้าวมีใครวันจันทร์ไหมมีใครวันจันทร์ไหมดีใจด้วยนะคะต่อมา
เออ คนวันจันทร์ดีมากนะฮะการเงินดีมาก
ต่อไปวันอังคารมีใครวันอังคารไหม
ผมไงวันอังคาร
โอ้โห
นะครับมาดูกันหน่อยฮะวันอังคารเป็นอย่างไรโอ้โห
โอ้โหอะไรคะ ตกได้อริบ้างไหมคะ
กระดุมพระสหัชชะมรณะครับผม คนวันอังคารนี่นะ แหมสัปดาห์นี้ต้องแบบว่า กัดฟันเลยอะนะต้องต้องสู้เลยอะนะเพราะว่าสัปดาห์นี้จะค่อนข้างจะฝืดนิดนึงนะครับ
อืม อ่าฮะ
นะครับรายได้มีเข้ามานะฮะรายได้มีเข้ามาแต่มันก็หมดเปลืองไปกับเรื่องที่เราจะต้องจ่ายออกไปอะ
อือฮึ
ในเรื่องของประจำวันอะนะฮะมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายตลอดครับเพราะฉะนั้นการเงินในสัปดาห์นี้ถือว่า
อ่าฮะ ค่ะ
ไม่ค่อยดีฮะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารครับ
อ่าต่อมาวันพุธนะคะ
วัน
โดนต่อยด้วยอ่ามีที่มีเป็น
แม่เศร้าเลย
อ่าเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็น กองกองร่วมกับคุณสุภาพรแพนนะคุณสุมารีบอกว่าวันพุธกลางวันค่ะ
ครับกลางวันกลางคืนก็อย่างที่ได้ออกคำทำนายอันนี้ถึงวันพุธแล้วใช่ไหม
วันพุธครับ
อ้าววันพุธนะครับมาดูกันเลยทั้งกลางวันกลางคืนเป็นยังไง มรณะ กัมมะ กัมมะ
โอ้โห
มรณะสอง นี่
ความรักนะ
อาจจะมีเรื่องที่แบบ ไม่คาดคิดนะเข้ามาในสัปดาห์นี้นะที่ทำให้คุณนั้นต้องจับจ่ายใช้สอย
อือฮึ
สองนี่ก็หมายถึงความลังเลไม่แน่นอน
อือฮึ
จ่ายดีไม่จ่ายดี เพราะฉะนั้นตีความได้ว่า ถ้าใครที่มีโครงการจะซื้อของออนไลน์นะ เช่นว่าแบบจะซื้อของจะสั่งของทางออนไลน์อะไรประมาณนี้ให้ระวังนะ ดีไม่ดีอาจจะเจอแบบ คนโกงนะ
อืม
ต้องระวังด้วยนะถ้าซื้อของออนไลน์ภายในสัปดาห์นี้นะครับผมการเงินก็
ค่ะ
ในเรื่องของการทำงานนะครับจะมาในเรื่องของการทำงานมากกว่าเรื่องลาภลอยยังไม่ต้องถามครับช่วงนี้
อ่าสวัสดีคุณดวงธิดาด้วยนะคะจากฟินแลนด์ก็เข้ามาในไลฟ์ฝากแชร์ไปให้ชาวฟินแลนด์ดูด้วยนะจ๊ะ
วันพฤหัสมาดูกันหน่อยเป็นยังไงบ้าง
ปิดหู
ตนุสหัชชะปุตตะถือว่าไม่ได้แย่นะครับ ถือว่าไม่ได้แย่นะฮะการเงินสัปดาห์นี้เนี่ยจะเกิดจากการหาได้ด้วยตนเอง
อือฮึ
นะครับเรื่องของการงานจะมีใครที่ทำการค้าขายจะมีลูกค้าเข้ามาพอสมควร
อือฮึ
และสัปดาห์นี้อาจจะมีลูกค้าใหม่ๆ
ใหม่ๆอือฮึ
เข้ามาร่วมอุดหนุนด้วย
ค่ะ
นะครับผมไม่ได้แย่ฮะแต่สู้วันจันทร์ไม่ได้
อือฮึ อ่ามาดูวันต่อไปวันศุกร์เมื่อกี้นี้คุณกาญจนาบอกใช่ไหมว่าวันศุกร์มีใครวันศุกร์อีกพิมพ์มานะ
ครับ
วันศุกร์วันเสาร์
ต่อไปวันศุกร์นะฮะ มรณะสหัชชะกัมมะ
อืม
วันศุกร์จะคล้ายๆกับวันพุธ
อ่าฮะ
จะคล้ายๆกับวันพุธเลย
ซึ่งตัวแทนหมู่บ้านวันพุธพิมพ์มาว่าไม่เป็นไรค่ะยังพอมีความหวังแล้วก็หัวเราะมา
ยังยังมีเออนะยังมีความหวัง
<laughs> แปลว่าซื้อไว้แล้วนะฮะ
นะฮะนะฮะเอ่อคนที่เกิดวันศุกร์ก็จะหนักหนาพอๆกับวันพุธเลยนะครับ
อือฮึ
ทั้งในเรื่องของการทำงานก็อาจจะมีการติดขัดบ้างนะฮะในเรื่องของสัปดาห์นี้นะครับใครที่ค้าขายสัปดาห์นี้อาจจะซบเซาไปนิดหนึ่งนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรก็จะผ่านไปได้
อือฮึ ค่ะ อ่าฮะ ต่อมาวันสุดท้ายวันเสาร์มีใครเกิดวันเสาร์ไหมคะ ในไลฟ์ถ้ามีนะพิมพ์มาเลยว่าวันเสาร์
ต้องมีอยู่แล้ว อ่า
อ่า
มาดูกันครับวันเสาร์ครับ ปัตตนิวินาศกดุมพะครับเอ๊ะการเงินของคนทั้งเจ็ดวันในสัปดาห์นี้
ค่อนข้างแย่
เออค่อนข้างแย่นะจะสังเกตว่าถ้าเกิดมันแย่ขึ้นมาวันหนึ่งเนี่ยวันอื่นๆมันก็จะแย่ตามๆกันไป
มันก็เป็นเหมือนระบบนิเวศอ่ะมันเป็นห่วงโซ่อาหารเป็นต่อๆกันอ่ะ
เออ นะ
ถูกปะ
อืม
เออมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันก็เป็นลักษณะคล้อยๆแล้วคืออย่างที่บอกว่ามันส่วนหนึ่งก็อิทธิพลของดวงเมืองด้วยที่มีการย้ายดาว
ครับ ครับ
อ่ามันก็จะจะมีช่วงที่แบบว่าเวลาที่ยาดาวย้ายแล้วเข้าดวงเมืองพอดีอ่ะเวลากระทบอะไรมันมักจะกระทบกับคนหมู่มากอืม
เออ คนที่เกิดวันเสาร์นะครับสัปดาห์นี้ให้ระวังเรื่องของสุขภาพเอาไว้ด้วยเพราะว่าอาจจะมีการใช้จ่ายในเรื่องของสุขภาพเกิดขึ้นนะครับอาจจะเป็นการเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรต่างๆนานาเหล่านี้นะฮะก็ให้ระมัดระวังไว้ด้วย
อ่าโอเคนะคะครบทั้งเจ็ดวันแล้วนี่มีคำถามจากคุณคนขี้เหงาบอกว่าพุธ
ครบครับทั้ง เจ็ดวัน
หนึ่งตคสองห้าหนึ่งแปดค้าขายเป็นยังไงคะการเงินจะดีไหมพรุ่งนี้พอจะมีโชคไหมคะ
ทำไมครับ โอ้หลายคำถามเลยเนาะ
อ่าแต่ก็การเงินไงก็ดูไปเมื่อกี้การเงินวันพุธนี่อาทิตย์จันทร์อังคารพุธวันพุธก็ยังไงคะ
วันพุธการงานไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่ครับสัปดาห์นี้ฮะ
อือฮึ
นะครับอาจจะมีติดขัดบ้าง ถามใหม่ก็จับใหม่
อือฮึ
คุณคนขี้เหงา ค้าขายเป็นยังไงการเงินเป็นยังไงอ่าถ้าค้าขายดีการเงินมันต้องดีใช่ไหมอ่าพรุ่งนี้พอจะมีโชคไหมสรุปแล้วมันก็อยู่ในโหมดของการเงินทั้งหมดเลยนะฮะที่ถามมา
อือฮึ
วินาศปุตตะปุตตะครับที่ผ่านมามีปัญหาเรื่องของหนี้สินนะครับค่อนข้างจะเยอะรายจ่ายค่อนข้างจะเยอะอาจจะหาได้ไม่พอกับรายจ่ายประมาณนี้นะครับแต่สัปดาห์นี้จะมีเขาเรียกว่า รายได้เล็กๆน้อยๆในทางใหม่ๆเข้ามานอกเหนือจากสิ่งที่คุณทำเป็นประจำอาจจะมีโชคเล็กๆก็เป็นไปได้ครับนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งสิ้นหวัง
อ่าโอเคมาดูอ่ะบ้านจะถูกยึดไหมคะจากคุณปิ่นค่ะเข้ามาทาง
อ่า
สี่สองสอง หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด นะคะ
โอ้
มาทาง เอส เอ็ม เอส โอ้โหถามทีแบบตกกระจายคำถามเลยอะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ
อริวินาศลาภะ มีแนวโน้มนะฮะ
อือฮึ
ถ้าเราจะว่ากันตรงๆมีแนวโน้ม
อ่าฮะ อ่าฮะ
บ้านจะถูกยึดไหมมีฮะแต่ว่าถ้าลงท้ายด้วยลาภะเนี่ย
ก็ยังพอมีความหวังอยู่เนาะ
คุณอาจจะพบทางออกในนาทีที่เกือบๆจะสุดท้ายก็เป็นได้
อ่าก็ขอให้โชคดีได้เจอคนมาช่วยหรือว่า
อืม ครับ
ได้เจอแนวทางนะคะที่แบบว่าอาจจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะแก้ปัญหาเรื่องบ้านไปได้ก็แล้วกันทีนี้มาดูคู่เลขกันบ้างนะคะ
ครับ
นอกจากจะมีการดูดวงแล้วเนี่ยนะคะเรื่องของคู่เลขที่จะส่งเสริมเรื่องเงินเงินทองทอง บางคนนะคะทำงานกับสามีภรรยาหรือแฟนไม่รอดนะคะชอบมีปัญหากันคือรักกันแต่พอทำงานด้วยกันปุ๊บทะเลาะกัน
อืม ครับ
อาจจะเป็นที่ปัญหาตัวเลขที่ใช้ก็เป็นได้นะคะถ้าอยากจะแก้ให้ปัญหามันมันดีขึ้นนะคะลองเช็คเบอร์โทรศัพท์ของคุณดูว่ามีคู่เลขต่อไปนี้อยู่ในเบอร์โทรหรือยังถ้ายังแล้วคุณต้องการที่จะทำงานกับคนรักเอ่อหรือว่าแฟนหรือคู่ครองหรือแม้กระทั่งเพื่อนสนิทถ้ามีสามห้า
เออ
ห้าสาม สองสี่ สี่สองจะเป็นคู่ที่ทรงพลังมากเลยค่ะจะรักกันมากนะคะเป็นคู่ที่แน่นแฟ้นนะคะสามห้า ห้ ห้าสาม สี่สองสองสี่ ท่องไว้เลยรักหวานงานเลิศนะคะ
หมายถึงเบอร์โทรของเราหรือเบอร์โทรของแฟน
จะช่วย ของทั้งคู่
ของทั้งคู่
อ่าหรือถ้าเป็นไปถ้าแบบแฟนเขาไม่ไม่ไม่ได้ยอมเปลี่ยนเบอร์หรืออะไรถ้าของเรามีอ่ะมันจะง่ายขึ้นนะคะเพราะว่าสองสี่สี่สองเนี่ยมันจะเป็นคู่มิตรจะทำให้ทำธุรกิจได้แล้วก็ความรักมันจะหวานชื่นด้วยนะหมายถึงว่า
ครับ โอ้
ช่วยที่จะทำให้เงินเข้ามาคล่องขึ้นเพราะมันเป็นคู่มิตรนะคะส่วนสามห้าเนี่ยเป็นคู่สมพลนะคะก็จะเป็นคู่ที่ทำให้แบบว่าความรักเหนียวแน่นการทำงานเป็นปึกแผ่น
ครับ โอ้โห อืม
นะคะแล้วก็มีไฟในการทำงานเยอะๆหรือจะตามนี้ก็ได้นะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะคะห้าแปดเนี่ย
ครับ ครับ ห้าแปด
ห้าแปดเนี่ยเขาถือว่าเป็นคู่ที่เรียกว่าคู่ธรรมคู่โลกนะคะหมายถึงว่าจะมีสติปัญญาทั้งทางโลกและทางธรรม
อืม ครับ
จะสามารถที่จะแบบเขาเรียกว่าเป็นนักวางแผนกลยุทธ์ต่างๆได้ดีมากๆนะคะใครที่ต้องใช้เลขที่ต้องให้พลังแต่ว่าห้าแปดแปดห้ามันไม่ค่อยให้ผลทางความรักเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นห้า
อืม อ่า
สามห้าห้าสามหรือว่าสองสี่สี่สองจะให้ผลทางความรักด้วยนะคะ
โอ้โห แต่ครับอ่า
อ่า
ก็ลองเช็คเบอร์โทรของตัวเองดูนะฮะ มีหลายคนนะที่แบบว่าเป็นแฟนกันและทำงานด้วยกันนะเยอะนะ
อือ เยอะก็เขาอาจจะแบบว่าเออบางคนอาจจะพัฒนามาจากเพื่อนร่วมงานนะ
เยอะ เออ
จนจนแปลสัญญาณเป็นเพื่อนร่วมใจ
ครับ อันนี้เพลงพี่ก๊อตใช่ไหมฮะ
<laughs> คุณละอองทิพย์วันพฤหัสนะคะผ่านไปแล้วเดี๋ยวยังไงไปย้อนดูได้เดี๋ยวรีรันอีกทีตอนสี่ทุ่มวันนี้ทางไทยชัยโยหกสิบแปดนะคะ
คุ้นๆนะฮะ ครับ ครับ ขอบคุณโพชงเครื่องดื่มสมุนไพรและพฤกษชาติ สามสิบสอง ชนิดครับ การันตีด้วยรางวัลชีวจิต สี่ ปีซ้อน เดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังกันต่อเรื่องของฮวงจุ้ยนะฮะ
ดู